สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกวางจะมาพูดถึงเรื่องของการลดน้ำหนักโดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ เนื่องจากเรานะคะต้องทำงานประจำไปด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาก็ค่ำมืดดึกดื่นแล้วนะคะ ไม่มีเวลาที่จะมาออกกำลังกายสำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนักและไม่มีเวลาแบบนี้นะคะ คลิปนี้ตอบโจทย์ทุกคนเลยค่ะ วันนี้กวางจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่ทำไปแล้ว 1 เดือนนะคะ ว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กวางต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะมาลดน้ำหนักค่ะ น้ำหนักตอนแรกอยู่ที่ประมาณ 61.2 นะคะ เดี๋ยวจะมีรูปภาพให้ดูค่ะ แล้วก็หลังจากที่ลดมาแล้วนะคะ 1 เดือน ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ 55 ค่ะ ถือว่าลดน้ำหนักได้เยอะเลยทีเดียว เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนวิธีการทานอาหารนะคะสำหรับการปรับเปลี่ยนวิธีการทานอาหารนะคะ กวางจะใช้วิธีแบบ IF นะคะ คือการทาน 8 ชั่วโมง หยุด 16 ชั่วโมงค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่ทราบว่า IF คืออะไรนะคะ สามารถไปค้นหาที่ Google ได้เลยนะคะ ซึ่งจะขึ้นมาแบบว่ามีข้อมูลเยอะมากค่ะ ทำไมกวางถึงเลือกการทำ IF นะคะ เพราะว่า IF เนี่ยมันตอบโจทย์กับพฤติกรรมของเราและการทำงานของเราด้วย การใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วย เราก็เลยโอเค เราเลือกแบบนี้ดีกว่า หลังจากที่ทดลองมา 1 เดือนก็คือผลลัพธ์มันได้จริงนะคะ แล้วก็ไขมันก็ ที่พุงนะคะก็สลายออกไปเลย ซึ่งถือว่าดี และตอนนี้ค่ะกางเกงก็หลวมหลวมมากนะคะ เช้านะคะสำหรับใครที่ตื่นขึ้นมานะคะ ถามว่าดื่มกาแฟได้ไหมดื่มได้ค่ะ กวางจะดื่มกาแฟดำทุกเช้านะคะ กาแฟดำก็มีส่วนช่วยให้เราแบบว่าเร่งเผาผลาญเบิร์นไขมันได้ดีอีกด้วยค่ะ ตื่นเช้ามาก็กาแฟดำนะคะ 1 แก้ว ตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงก็ทานอาหาร กลับมาบ้านนะคะ ก่อน2 ทุ่มเราก็จะรับประทานอาหารตอนเย็นค่ะ จากนั้นเราก็จะไม่ทานอะไรอีกเลย แรกนะคะก็คิดว่าตัวเองอะค่ะจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าทานเก่งมากจุกจิกด้วย แล้วก็ เป็นคนชอบทานของหวานนะคะ แต่พอมาเริ่มทำแบบจริงจังค่ะ ก็โอเคละทำได้มาแล้ว แล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ หลังจากที่ น้ำหนักลดจาก 61 มาเหลือ 55 ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีมาก ก็คือไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะลดน้ำหนักได้ขนาดนี้นะคะ พอมาเริ่มทำก็ ถือว่าโอเคค่ะ ที่จะมาตอบโจทย์กับพฤติกรรมการทำงานของเราด้วย การใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยสำหรับใครนะคะที่อยากทำ IF นะคะ สามารถไปค้นหาใน Google นะคะ แล้วก็เลือกการทำได้เลยนะคะ ว่าจะอดกี่ชั่วโมง ทานกี่ชั่วโมงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์แบบนี้คร่าวๆกันก่อนค่ะสำหรับใครนะคะที่ อยากลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าฟังแล้วนะคะอยากกลับไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เพราะว่ากวางทำได้ ทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้ยาลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาในการออกกำลังกายค่ะ เราแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทานอาหารของเราแค่นั้นเองค่ะ ก็สามารถให้สุขภาพร่างกายของเราค่ะ ดีขึ้นได้ปราศจากไขมันนะคะ สู้ๆนะคะ